อ่านี่ฮะเนี่ย
นะเห็นไหมมัน ทิมทิมทิมอ่ะ
ทีมเหี้ยเนี่ยฐานที่มั่นเราใช่ไหมครับปาขอขอเสียงนะครับ KWDP ครับ ฮิว
มันอยู่ซีกซ้ายมันอยู่ซีกซ้ายของโรงพยาบาลละอยู่ซีกซ้ายซ้าย
ชิดซ้ายชิดซ้าย
เนี่ย
ฝั่งเราตะซ้ายซ้ายเรา
จำเป็นต้องรู้ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเป็นต้องรู้
ระวังหน้าต่างอ่ะมันโดดมันโดด
หน้าต่าง
ไอ้ชวนกูทีดิ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยดูไม่กดตีน
เฮ้ยเกิดริมน้ำผมด้วย
กูเล่นที่ห้าชวนกูที
เฮ้ยเกิดริมน้ำผมนะพี่ตา
หา
มันยิงคนอยู่เคาน์เตอร์อ่ะระวังหัวโผล่
เกิดริมน้ำผมนะพี่ตานะอย่ายิงผมนะ
มึงบอกอันดับมาดิครับ
เออดับ มึงยิงกูไว้ริมน้ำอ่ะอย่ายิง
ไม่มีคนยิงน้ำนะ
ไม่อยู่ริมน้ำเลย
เพราะทางขวาทางขวามีตัวทางขวามีตัว
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ดฟอร์ตี้
ชิบหายแล้วฐานที่มั่นเราจะโดนถล่มแล้ว ฐาน
เฮียสัตว์
ฐาน
ตีพายแล้ว
เต็มเลยเฮีย
เฮ้ยตรงนี้ ตรงผมตรงผมมีบังเกอร์อ่ะ
กูต้อง
ตั้งเลย
เฮ้ยซ้ายซ้ายมีคนเดิน
ตั้งปิดหน้าต่างเลย
ซ้ายมีคนเดินข้างหลัง
ตาสิบเจ็ดฟอร์ตี้
โอ้โห เต็มเลยแขนม่วง
กูเห็นแล้วว่าแคนม่วง
แคนมึงก็แคนเราไม่ใช่เหรอวะ
เราเปลี่ยนสีแล้วครับ KWDP เปลี่ยนสีแล้วเราแจ้งกันให้ทราบในที่นี้ด้วย
เป็นสีแดงเนี่ย
เป็นสีแดงนะครับ
เป็นไงผมผมเป็นคนออกความคิดเห็นเลยเนี่ย
กูต้องกูต้องเชื่อมึงใช่ไหม
ไม่ มัน โอ้โห
ได้
มันแค่สีแดงมันไม่เฟี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวที่โห
เฮ้ยมันมันเดินมันเดินอ้อมไปแล้วเว้ยคนหนึ่ง
เชื่อผมดิสร้างแคนใหม่เถอะ
เอาไปทางไหนเอาไปทางไหน
ทางเราวะทางที่มึงอยู่อ่ะ
ถามถามหัวหน้าแคนยังว่าหัวหน้าแคนเติมคือสล็อต
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ตาหลุดไอ้
เดี๋ยว
ไอ้
ไอ้เหี้ย
ตาย